คำเตือนเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ เด็กและสตรีมีครรภ์หรือคนชราที่มีอาการทางหัวใจควรอยู่ในการดูแลของแพทย์ ผู้ชมที่อยู่คนเดียวควรหาเพื่อนหรือหาแฟนมารับชมร่วมกันเพื่อป้องกันภาวะตกใจมากเกินไปและเพื่อป้องกันไวรัสโควิด -19 ก็ควรใส่หน้ากากกันเชื้อก่อนการรับชมเช่นกันขอให้ทุกท่านรับชมอย่างเป็นสุขขอบคุณครับ
เปิดเรื่องมาที่ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังส่งเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเนื่องจากเธอมีเลือดไหลที่ทะลักออกมาจากช่องคลอดซึ่งเธอคิดไปต่างๆนานาว่ามันอาจจะเป็นมะเร็งหรือโรคร้าย และด้วยความที่เธอเป็นคนที่เคร่งศาสนาเอามากๆจึงพยายามอ้อนวอนต่อพระเจ้าเพื่อที่จะให้เธอนั้นหลุดพ้นจากความเจ็บปวดนี้สิ้นเสียงกรีดร้องสุดท้ายของเธอเธอก็นิ่งไปสักพักและรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ระหว่างขาของเธอ และในที่สุดเธอก็ได้รู้คำตอบว่าอาการเจ็บท้องของเธอนั้นเป็นเพราะเธอนั้นกำลังจะคลอดเด็กคนนี้ออกมาแต่ก็เป็นที่น่าแปลกใจเมื่อเด็กที่คลอดออกมานั้นไม่ร้องสักแอะเธอจึงคิดไปเองว่ามันเป็นการทดสอบจากพระเจ้าและเธอจึงได้หันไปหยิบกรรไกรขึ้นมาจะฆ่าเด็กแต่พอเงื้อมือลงแทงเด็กกลับร้องขึ้นมาเหมือนพยายามจะสื่อบางอย่างกับเธอ ซึ่งสุดท้ายแล้วเธอก็ทำมันไม่ลงก่อนที่เธอจะอุ้มลูกของเธอมาไว้ในอ้อมอก วันเวลาผ่านไปจนเด็กน้อยคนนี้กลายเป็นหญิงสาวที่ชื่อแครี่ เธอเป็นคนขี้อายและไม่ค่อยพูดแถมยังเข้ากับคนอื่นไม่ค่อยได้ดีนักเพราะเธอนั้นชอบทำตัวแปลกแยกจึงทำให้เพื่อนๆนั้นมองเธอว่าเธอนั้นเป็นตัวประหลาด หลังเลิกเรียนพละในวันนั้นก็ได้เกิดเรื่องขึ้นเมื่อขณะที่แครี่นั้นกำลังอาบน้ำอยู่เธอก็ได้สังเกตเห็นเลือดที่ไหลออกมาจากตัวเธอ เธอจึงตกใจเป็นอย่างมากประจวบกับคำสอนจากแม่ผู้เคร่งศาสนาของเธอมันจึงทำให้เธอคิดว่าเธอนั้นได้มาถึงวาระสุดท้ายของชีวิตและใกล้จะตายเธอจึงได้ส่งเสียงร้องวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆของเธอซึ่งก็คือคริสกับซู ซึ่งพอคริสได้เห็นเธอก็รู้ทันทีว่ามันคือเลือดประจำเดือนและได้นำเอาผ้าอนามัยแบบสอดโยนให้กับแครี่แต่แครี่ที่ตื่นตระหนกและไม่รู้ว่าอะไรคือเลือดประจำเดือนเธอจึงทำได้เพียงวิงวอนให้เพื่อนๆของเธอนั้นช่วยเธอแต่เพื่อนๆทั้งหมดกลับมองว่ามันเป็นเรื่องตลกและพากันกลั่นแกล้งเธอโดยลุมโยนผ้าอนามัยใส่เธอและพร้อมใจกันส่งเสียงบอกเธอว่ายัดเข้าไปยัดเข้าไปอีกทั้งคริสก็ยังหยิบมือถือขึ้นมาบันทึกเหตุการณ์ที่น่าอับอายนี้เก็บไว้ด้วย และพอเหตุการณ์มันเริ่มจะบานปลายซูก็รู้สึกผิดและคิดว่าเธอกับเพื่อนๆนั้นทำเกินไป จนกระทั่งครูเดชดินเข้ามาช่วยแครี่เอาไว้และพยายามปลอบเธอแต่แครี่ก็ยังโวยวายบอกว่ามันเจ็บและมันไม่ใช่เรื่องปกติอีกทั้งผ้าอนามัยที่อยู่รอบๆตัวเธอก็ดูเหมือนว่าจะเคลื่อนที่ออกไปเป็นวงในขณะที่เธอกำลังคลุ้มคลั่งจนครูต้องตบหน้าเธอไปหนึ่งทีเพื่อให้เธอตั้งสติ จากนั้นแครี่จึงได้สงบลงก่อนที่ครูจะไล่นักเรียนทุกคนออกไปจากตรงนั้นและนำตัวแครี่ไปยังห้องผอ.
ครูเดชดินพยายามอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นต่างๆให้เธอฟังและบอกให้เธองดคาบเรียนพละสักระยะด้านผอ.ได้บอกว่าจะต้องแจ้งเรื่องที่คริสและเพื่อนๆรุมกลั่นแกล้งเธอให้แม่ของเธอรู้ซึ่งแครี่นั้นไม่ต้องการที่จะให้แม่ของเธอนั้นรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้จึงระเบิดความรู้สึกหวาดกลัวและโมโหออกมาจนทำให้แท้งน้ำในห้องนั้นแตกออก แต่สุดท้ายแม่ของเธอก็ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดและได้เดินทางมารับเธอที่โรงเรียน พอเธอกลับถึงบ้านก็มีเด็กในละแวกนั้นเข้ามาล้อเธอว่าเธอนั้นบ้าจนเธอได้เผลอปล่อยอารมณ์ความโกรธจนทำให้จักรยานของเด็กคนนั้นล้มลงก่อนที่เขาจะปั่นหนีเธอไป ซึ่งเหตุการณ์นั้นมันทำให้เธอเริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่างในตัวเธอ พอเธอเข้ามาในบ้านเธอก็เห็นแม่ของเธอที่กำลังใช้หัวโขกกำแพงอยู่พร้อมกับอ้อนวอนพระเจ้าให้ช่วยแครี่จึงเข้าไปห้ามไม่ให้แม่ทำร้ายตัวเอง จากนั้นแม่ก็บังคับให้แครี่นั้นทวนคำสอนที่เธอนั้นเคยบอกพร้อมกับบอกว่านี่มันเป็นคำสาปเลือดจนกระทั่งทั้งสองนั้นทะเลาะกันเพราะคำสอนทางศาสนาของแม่จนในที่สุดแม่ของเธอต้องจับเธอขังไว้ในห้องใต้บันไดและบังคับให้เธอสวดมนต์ แครี่ที่คลุ้มคลั่งได้ระเบิดอารมณ์จนประตูที่ขังเธอไว้นั้นเริ่มแตก แล้วทั้งสองแม่ลูกก็สัมผัสถึงพลังงานบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล ในคืนนั้นขณะที่ซูอยู่กับทอมมี่แฟนหนุ่มเธอก็มีความรู้สึกผิดเกิดขึ้นภายในใจเกี่ยวกับเรื่องของแครี่จนทอมมี่ต้องเข้าไปปลอบ แต่ตรงกันข้ามในฝั่งของคริสกลับยังรู้สึกสนุกและไม่สำนึกผิดอีกทั้งยังได้โพสต์คลิปที่น่าอับอายของแครี่นั้นลงไปใน YouTube อีกด้วย และหลังจากแม่ที่ได้ขังแครี่ไว้ในห้องใต้บันไดจนดึกดื่นเธอจึงได้เปิดประตูและเข้าไปปลอบแครี่ที่สงบลงแล้ว ในวันถัดมาในชั่วโมงพละคุณครูเดชดินได้สั่งลงโทษทุกคนให้วิ่งรอบสนามจนกว่าเธอนั้นจะสั่งให้หยุดเพื่อเป็นการลงโทษที่ไปกลั่นแกล้งแครี่อีกทั้งเธอก็ยังรู้ว่ามีมือดีโพสต์คลิปลงใน YouTube ซึ่งนั่นก็คือคริส แต่คริสบอกกับครูว่าเธอนั้นจะไม่ยอมวิ่งครูจึงได้บอกเธอว่าถ้าใครไม่วิ่งก็จะโดนภาคทัณฑ์ซึ่งถ้าใครโดนภาคทัณฑ์ก็จะอดไปงานพร้อมที่กำลังจะถึงแต่สุดท้ายคริสก็ทนไม่ไหวระเบิดอารมณ์ใส่ครูพร้อมกับบอกครูว่าเธอจะไม่วิ่งต่อไปแล้วอีกทั้งพยายามยุนักเรียนคนอื่นๆให้คล้อยตามเธอแต่มันก็ไม่ได้ผลแม้แต่ซูเพื่อนสนิทของเธอก็ยังไม่เข้าข้าง มันจึงทำให้คริสนั้นโดนภาคทัณฑ์และถูกห้ามไม่ให้ไปงานพรอมเพียงคนเดียวณขณะนั้นคลิปที่ถูกเผยแพร่ไปทาง YouTube มันทำให้ทุกคนในโรงเรียนต่างจ้องมองแครี่เป็นตัวตลกและมองเป็นเรื่องขำขันอีกทั้งยังถูกแรงกดจากคริสเข้าเล่นงานในรูปแบบต่างๆจนเธอนั้นรู้สึกแย่และไม่พอใจ ซึ่งอารมณ์ดังกล่าวมันทำให้กระจกในห้องน้ำนั้นแตกออกเป็นเสี่ยงๆและมันทำให้เธอเริ่มที่จะเรียนรู้พลังการควบคุมสิ่งของจากเศษกระจกที่ตกแตกนั้นอีกด้วย จากนั้นแครี่ก็ได้ค้นคว้าเกี่ยวกับพลังของเธอจนเธอคิดว่ามันเป็นพลังจิตที่สามารถเคลื่อนย้ายวัตถุได้และเริ่มทดสอบพลังจิตกับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเธอ จนวันหนึ่งแครี่ได้อ่านกลอนที่เธอแต่งขึ้นหน้าชั้นเรียนทอมมี่ที่ได้ฟังกลับหลุดปากพูดออกมาว่ากลอนนั้นมันห่วยแตกแต่พอคุณครูถามเขากลับบอกไปว่ากลอนของแครี่นั้นมันยอดมากมันจึงทำให้แครี่หันมองทอมมี่ด้วยสายตาที่เป็นประกายจนสู่แฟนสาวที่มองอยู่เห็นเข้า อาทิตย์ถัดมาคริสได้พาพ่อมาที่โรงเรียนเพื่อที่จะให้พ่อพูดกับผอ.เกี่ยวกับเรื่องที่ครูเดชดินนั้นสั่งห้ามไม่ให้เธอไปงานพรอม แต่ทว่าเมื่อผอ.ขอดูมือถือของเธอเพื่อความบริสุทธิ์ใจเธอกลับไม่ให้ดูเพราะเธอนั้นยังมีคลิปของแครี่ที่อยู่ในเครื่องเธอจึงได้เดินออกจากห้องไป และไปถากถางสู่ว่าที่จริงแล้วซูก็ไม่ได้สำนึกผิดอะไรแต่ที่กลับมาทำดีก็เพราะว่ากลัวว่าในงานพรอมเธอจะดูไม่ดีและไม่ได้เป็นดาวเด่นก็เพียงเท่านั้นซึ่งคำพูดเหล่านั้นมันทำให้ซูกลับยิ่งรู้สึกผิดต่อแครี่ ในคืนหนึ่งแครี่ได้ทดลองใช้พลังจิตของเธอในห้องนอนเคลื่อนย้ายสิ่งของต่างๆรวมถึงเตียงของเธอให้ลอยขึ้นจนแม่ของเธอได้ยินเสียงแปลกๆจึงขึ้นมาดูแต่เธอก็หยุดมันไว้ได้ทันก่อนที่แม่ของเธอนั้นจะเข้ามาเห็น และยิ่งใกล้เข้างานพรอมเข้าไปทุกทีซูกลับมีความรู้สึกผิดที่ยังติดค้างภายในใจเธอว่าเธอนั้นจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการขอโทษกับแครี่ซึ่งในวันที่แครี่ได้อ่านกลอนหน้าชั้นเรียนซูได้แอบเห็นสายตาที่แครี่มองทอมมี่นั้นจึงทำให้เธอรู้ว่าแครี่นั้นก็แอบชอบทอมมี่อยู่ลึกๆเธอจึงได้เข้ามาขอร้องทอมมี่ให้ไปงานพรอมคู่กับแครี่ซึ่งทอมมี่ก็ได้ปฏิเสธแต่สุดท้ายเขาก็ต้องทำเพื่อซูแฟนสาวของเขาโดยเขาได้เข้าหาแครี่เพื่อขอให้เธอไปงานพรอมคู่กับเขาหลายครั้งซึ่งแครี่ก็ปฏิเสธทุกครั้ง จนกระทั่งเธอได้คุยกับครูเดชจดินที่ห้องล็อกเกอร์และได้บอกครูว่าทอมมี่นั้นเข้าหาเธอและขอเธอให้ไปงานพรอมด้วยกันซึ่งเธอนั้นกลัวว่าจะเป็นการกลั่นแกล้งและแกล้งเธออีกแต่ครูก็พยายามให้เธอปรับทัศนคติสมัยและอยากให้ลองเปิดใจดูแครี่จึงได้เริ่มใจอ่อนลงบ้าง จนในวันนั้นทอมมี่ได้เข้ามาชวนแครี่ถึงบ้านประจวบกับเธอนั้นกลัวว่าแม่ของเธอนั้นจะมาเห็นเข้าเธอจึงตอบตกลงไปว่าจะไปงานพรอมกับเขา จากนั้นแครี่ก็ได้ไปสั่งผ้าที่จะมาตัดชุดเดรส จนทำให้เธอนั้นกลับบ้านช้าซึ่งพอเธอกลับบ้านมาเธอก็เห็นแม่ที่ยืนตัวสั่นรอเธอกลับบ้านอย่างใจจดใจจ่อ และเย็นวันนั้นแครี่ก็ได้ตัดสินใจบอกแม่ว่าเธอจะไปงานพรอมพร้อมกับทอมมี่ซึ่งมันทำให้แม่ของเธอนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากและได้สั่งห้ามเธอไม่ให้ไป จนทั้งคู่ได้เข้าทะเลาะกันอีกครั้งมันจึงทำให้แครี่ระเบิดความโกรธที่มีทำให้ข้าวของในบ้านนั้นลอยขึ้น แม่ของเธอที่เห็นดังนั้นก็ได้นั่งลงภาวนาจิตที่พื้นจนแครี่นั้นเหลืออดและใช้พลังจิตจับร่างแม่เธอลอยขึ้นแต่ไม่ว่าเธอจะพยายามอธิบายว่ามันเป็นพลังจิตแค่ไหนแม่ของเธอก็ได้ตัดสินไปแล้วว่านี่มันเป็นพลังของแม่มดและพยายามวิงวอนต่อพระเจ้าก่อนที่แครี่จะปล่อยแม่ลงและบอกว่าเธอนั้นจะไม่พูดเรื่องนี้อีกแล้ว ในคืนก่อนงานพรอม บิลลี่ แฟนหนุ่มของคริสก็ได้วางแผนชั่วร้าย เพื่อที่จะเอาคืนแครี่แทนเธอ โดยไปฆ่าหมูตัวหนึ่ง กรีดเอาเลือดหมูใส่ถังเตรียมเอาไว้ และแอบเข้าไปในสถานที่จัดงานพรอม พร้อมกับผูกถังเลือดหมูไว้กับรอก ส่วนแครี่ก็ได้แต่งุ่นอยู่กับการตัดชุด จนเธอนั้นตัดชุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย พอถึงวันงานพรอม ขณะที่ทอมมี่ได้ขับรถมารับแครี่ที่บ้าน แต่ในบ้านนั้น แม่และเธอก็ยังคงทะเลาะกันไม่เลิก เพราะแม่นั้นไม่อยากให้เธอไปงานพรอม จนแครี่ต้องใช้พลังจิตจับแม่เธอไปขังไว้ในห้องใต้บันได ก่อนที่จะขึ้นรถไปกับทอมมี่ แล้วในคืนนั้น แครี่ก็ได้ควงแขนทอมมี่เข้างาน แล้วนักเรียน คุณครู และทุกคนก็ได้สนุกกันสุดเหวี่ยง แล้วครูเดจดินก็ได้เดินเข้ามาแสดงความยินดีกับเธอ ส่วนทอมมี่ก็ได้แยกตัวออกมาส่งข้อความให้กับสูว่า เขานั้นได้ทำสำเร็จแล้ว แถมบอกว่าแครี่ก็ดู happy ดี พอถึงช่วงเพลงช้า ทั้งคู่ก็ได้ออกมาเต้นรำกัน ระหว่างนั้น คริสและแฟนหนุ่มก็ได้แอบเข้ามาในงาน นำบางอย่างส่งให้เพื่อนอีกคนของเธอไป ก่อนที่จะเข้าไปประจำที่เพื่อรอดึงรอกถังเลือดหมู แล้วก็ถึงช่วงโหวตคะแนนว่าใครจะได้เป็นคิงและควีนในงานพรอมในค่ำคืนนี้ แต่ทว่าคริสก็ได้เตรียมกับเพื่อนของเธอไว้แล้วว่าให้โกงผลโหวตโดยเปลี่ยนผลโหวตทั้งหมดให้เป็นทอมมี่กับแครี่ อีกทั้งยังส่งข้อความหาสู่บอกว่าเด็กของเธอ ซึ่งหมายถึงแครี่ บอกว่าแครี่นั้นสวยนะ แต่ก็คงสวยได้อีกไม่นาน พอซูได้เห็นดังนั้น ก็รู้ได้ทันทีว่าคริสนั้นกำลังทำแผนแกล้งแครี่อีกครั้ง เธอจึงได้รีบบึ่งรถเดินทางมาที่งานพรอม คริสที่กำลังรอดูความวินาศสันตโร ถูกแฟนของเธอเข้าเตือนสติว่า ถ้าเรากระตุกถังเลือดหมูเสร็จแล้ว เราก็จะออกจากที่นั่นโดยทันที โดยไม่รอฟังเสียงหัวเราะหรือเสียงกรีดร้องของอะไรทั้งสิ้น เพราะสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่นั้น มันไม่ใช่แค่ผู้หญิงแกล้งกัน เพราะถ้าหากพวกเขาถูกจับได้ นี่จะเป็นคดีทำร้ายร่างกายถึงขั้นติดคุกได้เลย ซึ่งคริสก็บอกว่าเธอเข้าใจ แล้วสู่ก็ได้มาถึงที่งาน แต่ประตูทางเข้านั้นก็ถูกล็อก เธอจึงรอจนสบโอกาสให้มีคนเดินออกมา แล้วเธอจึงได้เดินเข้าไป และแล้วการประกาศผลผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุด ให้เป็นคิงและควีนของงานพรอมในค่ำคืนนั้นก็คือ ทอมมี่ รอส และแคร์รี่ไวท์ท่ามกลางเสียงปรบมือนั้น แคร์รี่รู้สึกดีใจและมีความสุขมาก โดยไม่รู้เลยว่า คริสนั้นกำลังล้อเล่นงานเธออยู่ ทางด้านของซูที่พยายามออกตามหาคริสเพื่อยับยั้งแผนการอันชั่วร้ายของเธอ จนสุดท้ายเธอได้เจอคริสที่ล้อเล่นงานแครี่อยู่ แต่จังหวะเดียวกันครูเดชดินก็ได้มองเห็นซูเลยคิดว่าซูนั้นจะเข้ามาทำลายความสุขของแครี่ เธอจึงได้กันซูออกไปจากงาน ซึ่งมันทำให้คริสนั้นพอใจเป็นอย่างมาก และแค่นั้นยังไม่พอ คลิปที่น่าอับอายของแครี่ก็ยังถูกเปิดขึ้นที่จอใหญ่ในงานอีกด้วย มันจึงทำให้ผู้คนในงานนั้นหัวเราะเธอ และมองเธอเป็นตัวตลกในชุดเดรสเปื้อนเลือด ซึ่งคริสก็ได้มองดูอย่างสะใจ จนกระทั่งแฟนของเธอต้องบอกให้รีบหนี และด้วยความเร่งรีบจึงทำให้พวกเขานั้นมัดรอกถังเหล็กไม่แน่นและมันก็ได้หล่นลงมากลางกระบาลทอมมี่จนทำให้เขานั้นสลบไป แครี่ที่ได้เห็นคลิปของเธอบนจอยักษ์ชุดเปื้อนเลือดบวกกับเสียงหัวเราะที่ก้องไปทั่วงานมันจึงทำให้เธอนั้นคุมสติไม่อยู่ถึงแม้ว่าครูเดชดินที่เดินเข้ามาจะพาตัวเธอออกไปก็ยังโดนพลังจิตของเธอผลักกระเด็นอีกทั้งทอมมี่ยังมาสลบเหมือดไปต่อหน้าต่อตาของเธออีกซึ่งพอเธอหันมองไปยังด้านบนเธอก็เห็นแว่นตาที่เธอสัมผัสได้ว่าเป็นของแฟนคริสที่ลืมเอาไว้ซึ่งตอนนี้นั้นทั้งคู่ได้หนีออกมาที่รถแต่ก็ยังไปไหนไม่ได้เพราะรถของพวกเขานั้นถูกบล็อกจากคันอื่นในที่สุดแครี่ก็ถึง late game ที่เธอจะระเบิดพลังในตัวของเธอออกมาแววตาที่เต้นระรัวด้วยความโกรธ มันจึงทำให้ผู้คนในงานส่วนหนึ่งโดนไฟฟ้าช็อตจนตายแล้วไฟก็ได้ลุกโหมไหม้ขึ้น ก่อนที่เธอจะล่องลอยออกไปเพื่อไปจัดการกับตัวการหลักซึ่งนั่นก็คือคริสที่เพิ่งขับรถกับแฟนหนุ่มออกไป แต่เพียงแค่แครี่กระทืบเท้าเพียงครั้งเดียวก็ทำให้พระสุธานั้นต้องสั่นคลอนกลายเป็นรอยแตกที่กั้นทางไม่ให้พวกเขาไป ทั้งสองจึงได้ขับรถย้อนกลับมาทางเดิม ซึ่งก็ได้เจอกับแครี่ที่กำลังรอพวกเขาอยู่คริสจึงได้บอกให้แฟนหนุ่มนั้นเหยียบให้มิดฆ่ามันและชนแครี่ไปเลยซึ่งแฟนหนุ่มก็ได้จัดตามเธอขอแล้วขับพุ่งเข้าไปด้วยความเร็ว แต่ก็ถูกแครี่ที่เปิด barrier กันไว้จนทำให้รถของพวกเขานั้นชนเข้ากับ barrier ของเธอ ผลจากการชนมันทำให้บิลลี่นั้นดั้งหักและสลบไปแต่คริสที่ใส่เข็มขัดนิรภัยจึงไม่เป็นอะไรมากและพยายามที่จะหนีแต่แครี่ก็ได้ใช้พลังปิดประตูรถเอาไว้อีกทั้งยังควบคุมสายเข็มขัดนิรภัยให้เข้ารัดคอของเธอแต่คริสก็ยังปลดมันออกมาได้และพยายามที่จะขับรถเข้าชนแครี่ แต่แครี่ก็ได้ยกรถทั้งคันขึ้นในขณะที่คริสนั้นเหยียบคันเร่งจนมิด สุดท้ายแครี่ก็ได้ปล่อยรถลง ก่อนที่รถนั้นจะพุ่งเข้าไปชนปั๊มน้ำมันที่อยู่ด้านหลังของเธอ แล้วแครี่ก็ได้มองดูคริสก่อนสิ้นใจและหักเสาไฟฟ้าลงมาจนทำให้ปั๊มน้ำมันนั้นระเบิด จากนั้นเธอก็ได้กลับมาที่บ้านร้องเรียกหาแม่ ซึ่งเธอสังเกตเห็นแล้วว่าแม่ของเธอในตอนนี้ได้หนีออกมาจากห้องใต้บันได เธอจึงได้ขึ้นไปชั้นบนและเรียกหาแม่ก่อนจะล้างคราบเลือดที่ติดตัวเธอออก ซึ่งพอเธอออกมาจากห้องน้ำเธอก็ได้พบกับแม่ที่โอบกอดเธอไว้พร้อมกับพร่ำบ่นเรื่องในอดีตต่างๆนานาและบอกว่าแม่นั้นรักลูกก่อนจะอาศัยจังหวะนั้นใช้มีดแทงเข้าไปที่หลังของเธอ และด้วยความตกใจพลังของแคลรี่จึงได้ผลักทั้งสองคนนั้นกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง แต่แม่ของเธอก็ยังพยายามที่จะเข้ามาฆ่าเธอ จนแคลรี่ต้องใช้พลังควบคุมมีดและของมีคมทั้งหมดในบ้านเสียบแทงแม่เอาไว้เหมือนกับการตรึงไม้กางเขน ก่อนที่เธอนั้นจะช่วยแม่ลงมาแต่แม่ก็ได้มาสิ้นใจตายที่ตักของเธอเอง ระหว่างนั้นซูที่ตามแครี่มาจนถึงบ้านและพยายามจะเข้าช่วยเธอ แต่ก็ไม่ทันซะแล้วเพราะตอนนี้เธอได้ถูกคำสาปจากบาปที่เธอได้ฆ่าบุพการีเป็นที่เรียบร้อยโดยธรณีนั้นกำลังจะสูบเธอและแม่ลงไป ซูพยายามจะดึงแครี่นั้นออกจากบ้านแต่มันก็สายเกินไปแครี่จึงได้ใช้พลังนำร่างของซูนั้นออกไปจากบ้านซึ่งมันทำให้เธอรู้และบอกกับซูว่าเธอนั้นกำลังตั้งท้องเด็กผู้หญิงแล้วบ้านทั้งหลังก็ได้ถูกธรณีสูบจมหายไป ต่อหน้าต่อตาของซู หลังจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมศาลได้พิพากษาซูแต่เธอก็ได้พยายามอธิบายว่าแครี่นั้นมีพลังบางอย่างที่เหนือธรรมชาติแต่นั้นก็ฟังไม่ขึ้นในศาล ฉากสุดท้ายซูได้นำดอกกุหลาบขาวมาวางไว้ที่ป้ายหลุมศพของแครี่แล้วหนังก็ได้จบลง ก็จบลงไปแล้วนะครับกับแครี่สาวสยองเป็นยังไงกันบ้างสำหรับแอดเธอเป็นสายแครี่จริงๆครับเพราะตอนท้ายเรื่องเธอไล่เก็บแตก1แตก2ตายกันจนได้ immortal กันเลยทีเดียว แต่สุดท้ายเธอก็ deny ตัวเองตายซะงั้น แอดถือว่าเนื้อเรื่องดีเอฟเฟกต์ตระการตาและน่ากลัวใช้ได้แอดจึงให้ไปที่8กะโหลกแล้วเพื่อนๆล่ะชอบเล่นสายไหนและคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย และ top comment ประจำแครี่คือ คำคมบาดใจไม่เท่ากับเสื้อในบาดนมแถมยังวงเล็บไว้ด้วยว่ารอดูผีบ้านผีเมือง part ที่เหลือซึ่งนั่นก็คือตอน5ถึงตอน8ได้ครับแอดจะจัดไปตามคำขออย่างแน่นอน เมื่อหกล้มจงระมัดระวังให้มากขึ้นแต่อย่ากลัวที่จะก้าวเดินต่อไป สปอย 1923 วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะเสียงแหบแล้วไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ